ข้าวหน่อยเนาะมันกินสิบ่อิ่มเนาะ
อ้ายเงินเดือนก็ยังบ่ออกนี่ เซ็งเลย
เงินเงินเดือนบ่ออกข้าวกินก็บ่มีเนาะ
มื้อแรงก็ เห็นพอแรงซ้ำ
มันคือนานออกแท้
บ่ฮู้คือกันน่าจะวันที่ยี่สิบห้าพุ่นแหล้ว
ยังบดปานนั้นมันมันนานได้เนาะ
มันทันมาฮอดทันละฮอดมือมัน
อืม อันนี้ก็บ่ฮู้พี่น้องเนาะ
โอ้
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องละตีอีกแล้วพี่น้อง พบพ่อเมื่อนี้ก็มาอยู่เฮือนผู้วงเด้อเนาะ อ่าอยู่อันสวนแม่เพิ่นเผาอะไรพี่น้องเลยโดยมามื้อนี้ก็นัดกันตั้งแต่มื้อยังบ่ได้พักเวียกเพิ่นพี่น้องเลยเนาะว่าสิแกงหน่อไม้โดยอันไปแกงกินอยู่ดินใหม่เพิ่นพี่น้องก็เลยอัน อ่าบ่มีหน่อไม้เนาะอยู่พุ่นก็ก็เลยสิเอามา ไปเฮือนน้องละตีหน่อไม้ทงเนาะ โดยก็เลยได้แล้วบัดนี้ เอามาสองถุง
ป้าน้องละกี้
มีแบบเพชรน้ำแล้วก็โอ้ยมีเพชรนี่แหละพี่น้อง
อีช้างน้องละตี
ทางนี้ก็ไอ้ธงสบายดีไอ้ธง
สบายดี
<laughs> หน่อไม้เสียไปแกงอยู่ดินใหม่แล้วไปกินเด้อ
ไปแกงอยู่ดินใหม่เดี๋ยวไปแกงตอนนี้เลยบ่
สองถุงแล้วก็ มีแบบเพชรน้ำพี่น้องเลยเนาะ อันต้นสวยๆนั่นหนึ่งแหละสิกินตอนนี้บ่ <laughs> โดย
ก็อยากตอนนี้แหละเดี๋ยว
สบายดีผู้วง
สบายดี
ว่าดิโต โอ้ไปเบิ่งแม่เพิ่นเก็บผักคะปะวันนี้ค่อยได้อิหยังมาเบิ่งก่อน อิหยังนี่ <laughs> จังไดอยากกินอยู่บ่แกงหน่อไม้นะ
อยาก
อยากอะไรแกงด้วยน้องละตี
เพิ่น เด้แม่เพิ่นเก็บพันเก็บอันอิหยังวะ
อ่าอยากกิน
ผักคะ
เก็บผักคะอยู่
ชะลีเด้
สะอมมาแล้ว
ดี
เนาะยอดสะอมข่อยเอามาสองถุงเลยมีหมูนำใด
ชะอม อีช่าง
อืม
ที่ว่าอันว่าอันนี้นะ
ชะอม ไอ้ช่างชะอม
ไปไปหาแม่เพิ่นเก็บผักคะ
ปลาคาบ่ชะอมนะ
แม่นภาษาไทย ไทยสีลมผู้สาวไทยเลยต้องฮู้จักเด้อ
อยาก
<laughs> ว้าวว้าวเผื่อไว้ ต้องฮู้จักซื้อ <laughs> จังได้มื้อนี้เพิ่นมาด้นแล้วบ่นี่นะ
ถ้ากลับมานี่นะ
อืม มันคือสารเฮ้ยเขาจับอันนี้ แบบมันสั่นๆเลย
จับให้มันดีๆ
บ่
มันบ่คือกันกับตัวของเพิ่นนะ
บ่เคยใช้ซ้ำ บ่มีไม้กันสั่นก็เลยยืมของผู้วงมา แต่ว่ามันสั่นพี่น้อง มีอยู่บ่เลย
เด้
บ่ ไปไปทางพี่ก็ได้บ่มีทาง สิไปแกล้งอยู่ดินใหม่เด้อพี่น้อง เฮ้ยอันนี้หมากยังเกาะอันนี้นะ
มังมอน
หมากมอน อืม
มันสุกเลย
สม กูเขาจะไปเขาจะไปอันยังเกาะของกระปอม ไปเบิ่งแม่เพิ่นก่อนเด้อว่าได้หรือบ่ได้ พอหอมแท้อันนี้ สบายดีเด้อ สบายดีท่าท่อง มีเสยเนาะผักคะ <laughs> นี่เป็นยอดอ้วเลยเอาลายๆเด้อมันจังแซ่บ <laughs> เด็กย้อน
เดี๋ยวคิดว่า
เออตีนตัวนะ
โอ้อยู่กบเลย
ทางกลมลงบันไดนะนี่เบิ่ง กล้องกาสั้นสัน ยืมของแหลมาใส่ เอาไปแกงใส่หน่อไม้อันนั้นเรามาได้ใช่จ้ะหน่อไม้เป็นแหนงแหนงนะ
ตอนนั้นแต่เขาตะเดช
อืมมีเสยเนาะ
เขาอันนั้นได้เขาตัดโกกมาเดี๋ยวมันกระโปรง
อืมโดย
ให้เล็กเบอร์ให้มึงต้องมึงไปโรงเรียน
อืมมันมันพ้นตกช่วงนั้นแล้วมันเกิดเนาะ
เราทำเด็ก
ผักคะหานะมี
ฮด ฮดแล้วก็เลิกผลต้มห้ำ
อืม เลย พอดีแล้วเอาไปนี่ต้มไว้มันจังอัน ผสม
ให้มือ
ถ้าเขาต้มน้ำเดียวเขาอยากมันสม
ไปหาจะนั่งนะแม่แหละ
ไปเก็บยานางเนี่ยเฮ้ยเราเก็บยานาง
นั่ง โอเคโอเค
พ่อผักที่ไปแบก
เอาเอาไปหยองใส่ก็ได้มันเป็นเขียว
สะอมสะอม สะอม
จะอมทางไหนก็มาเลยจะอมจะอมบนมือ
โอ้เอาโก้นะพ่อไปเลย
พอแล้ว
เอาโก้นะ
หลายเลยค่ะวะ
ยังอีกคนเอาไปจะได้ไม่ยาวเลย
อืม
สะอม
กินก็ได้บ่ อืม ไอ้ทงกินผักคะดิบพี่น้องบ้านนี้
อืมจะอม
แซ่บบ่ บ่ขมบ่
ครับครับ หมดเลยผม
อืม
หวาน
กินหมากอันนี้ดูนะ
ใช่
กินหมากอันนี้ดู
หวานเหมือนกัน
นี่แซ่บเสยเออเออเออโอ้ย น้ำน้ำ อันเตรียมเอาไปดินใหม่พี่น้องเนาะ ถ้า ไปแกงยำสวยๆนี่แหละกับบอลนั้นนะปันไดดอกฮะ
แห้งงามจน
โอ้คืองามแท้อันนี้นะ
อ่าคืองามแท้งามคือคนน่ะลิ
งามผู้คนปลูก
งามคือคนปลูกจะไฟปลูกแล้วบัดนี้
เจ้าของสวนบ่
เดี๋ยวเจ้าของสวนมาปลูก
ไปย่องเล่ามือเรามาผู้เด้อ เก็บเก็บไอ้ทอง ทำซีแซ่บพี่น้องตอนสวยๆนี่ มาเด้อมากินนำกัน
สะอมสะอมสะอม
ยอดสะอมแต่
มากสะอม
แต่เก่าเขาก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าจักได้ยินไผเว้าเลยฮู้จักเลย
หากระหูว่าน้องละตีว่าสะอมสะอม ลองอมมึงด้วย
อัน <laughs> อมมันก็บาดปากเลยเนาะ มันแต่น้ำ กินข้าวอันเช้าแล้วบ่หรือยังนี่
กินเลย
อืมพอดีแหละไปซื้ออันปลาแดกเจ้าบ่มีแล้ววะ
ไม่
หิวข้าวอยู่ในนี่แม่
มีมีแต่น้ำมาถึงเบิด
มีแต่น้ำเนาะ
ไปกินแกงหน่อไม้อยู่พุ่นโลดเขาน้อย
ปลาเนี่ยกินกันหน่อย
โฮมโฮมเป็นกินแกงหน่อไม้ข้าวแห้งบ่หลาย
ผมไปกิน จงท้องไปกินในแกงหน่อไม้มาด้วยนะ
อันนั้นก็คือมาอยู่ <laughs> บ่เก็บบ่ยังยังเลี้ยวมาทางนี้อยู่
เยอะข้าวกับลายเนาะ ข้าวน้อยเดียวหนึ่ง
ข้าวหน่อยเนาะมันกินสิบ่อิ่มเนาะ
เงินเดือนก็ยังบ่ออกนี่เซ็งอะไร
เงินเงินเดือนบ่ออกข้าวกินก็บ่มีเนาะ
เมื่อแรงก็ เห็นพอแรงทำ
มันคือนานออกแท้
บ่ฮู้คือกันน่าจะวันที่ยี่สิบห้าพุ่นแหล้ว
ยังบทปานนั้นมันมันนานได้เนาะ
มันทันมาฮอนทันละฮอนมือมัน
อืม อันนี้ก็บูพี่น้องเนาะ
โอ้ยมีสังกัดวะหมด
งามแห้งรีบงเนี่ยมีแต่ยอดอ้วๆเลย
อ่ะลองอมมึงนะสะอม
แม่น้าทองเรียงโหงนะ
มันขมมันดิบ
บ่ได้ขม
กินกับอันอันยังวะ
คุณน้าแน่
จักมันขมนี่แท้เบิ่งสิกินให้เบิ่ง
ป้านะข้าคุณ
บ่ขมบ่
หาหน้าเทียงหัวมัน
กินได้เฉย เงินเดือนออกจะกินหลายๆแม่จะว่านะ <laughs> เงินเดือนมาออกนะโอ๊ตกิน
เอากินอะไร
อันข้าวเช้าเฮ็ดอันข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงเฮ็ดข้าวเช้า อืม
อ่ะเนี่ยนะเอาละ
ขมก็ขมบ่หลายขม
อืมมีแต่อันยอดงามๆพี่น้องเนาะสามสีแซ่บ ไผได้สิไปกินนำ
ตอนอยู่บ้านนะป้าไปเอาอยู่แถววันป่า
หลายบ่
ป่าแถว
อายุอันนั้น
อืม
อายุแคมเซ่
แคมซีผม
แคมเซ่อันมันบึงฮะเนี่ย
อืม มีบ่
ไกล
นี่
อืม
มีแล้วจนพากันปีนน้ำเกาะยังบ่สน
บ่สน
น้ำมันนี่เกาะเลย
น้ำผักคะอันนี้บ่
ญาติกันบางเถื่อก็ได้
มันหลายคนไปเอาดิตีเอ้ยแม่มันจะห้าวได้
อยู่แถวอัน เนาะ มันสุ่มเนาะมันแห้งหลายแหละ
ผู้แคมเซ่บ้านบึงคุณ
ผู้ใดผู้เฒ่าก็ขึ้นน้ำบ่ได้ วัยรุ่นยัง แต่ก่อนก็ยังอายุก็บ่บ่อันนั้นปานใดดอก
วัยรุ่นยังขึ้นมันแห้งเอางานแล้วเนาะ
ก็เอาเอายากแล้วน้ำก็
อัน
อืมอดทนแล้ววะ
อีบุญมานะคะคือกูให้ใช่
เอาไม่แมน
บุญมา
อัน ลูลุงเป็นนั่นเลย
อืม
ไม่เท่าอันยาโชอยู่กับพระค้ามากินกูให้
กระท้องให้เฮามากินอยู่เฮือนเด้อผักคะเอาอยากกิน
ก็เอาทำไม
เอาบ่เบิดเด้อ
เอาแม่
ใส่แกงหน่อไม้บ่เบิดเด้อ
ใช่เบิดนั่นแหละมันเนื้อมันแซ่บ
เนี่ยมันแซ่บ
โยใส่ลายมันขมเนาะ
แม่ใส่ผักคะมันบ่แซ่บ
เด้ก็เก็บเอาอยู่นี่เนาะไผว่ามันบ่แซ่บอาหาร อาหารป่าเนาะละติ
แม่น
ค่ะ
แต่นี้ให้คักอันคอเอาเลยเด้ออันนี้ <laughs> เก็บไปเบิดเลยนี่น้อยๆนี่ บ่
มาตันเอาต้นมันมีบ่เฮินเจ้า
สะทองอยู่พุ่นก็มีเด้
กระปะมันใหญ่กับก้อน
บ่
เว้นมันน้อยๆแน่ๆแต่สิเอา
ปกติ
หึ
ให้เบิด
เฮินเจ้าก็มีบกกมา
มันสิมีแนวใดมันบ่มีหอนหมองสีอันนั้น
ปลามันใหญ่ก่อนตัวเนี้ย
ก็เลยเอาตัดเอางานมาปลูก
ปะให้มันใหญ่ก่อนเนาะ
อะ
อืม คักอีหลี
ตัดเอางานมาปลูกเดี๋ยวมันจะได้
ใส่ลายมันก็ขมเขาบอกแท้
แม่มันมีระบบมันชุกระบบมามี
แม่นแกงกินน้ำ
บอก
หึ
บอกว่ามึงมีมัน
มันมันทันได้ชุก
มีบ่ โอ้ต้นมังมีนะคักอีหลี
มันชุกมันก็หอมหรอ
ต้นเตี้ยเนาะ
ผู้ ผู้วงก็เก็บมานี่นกกระจับมึงดูตัวนี้นะเป็นตาสุกแท้
ลองขอบ้าง ตาตีได้นี่
ตาตี สวนมังมี
เอาซุกเลยได้แม่ขอปอกปอกปอก
อันนี้ยังก็ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังวะ
ยา เอาอีกแล้วนะตัวนั้น
อันนี้บ่ขนุน
ต้นขนุน
มัน
ขนุน
แมงขนุนน่ะ
บุเขียวได้
แมงขนุน
คล้ายๆเนาะอย่าคือซื้อแมงขนุนเลย
ฮะ ใช่ไหม
โอ้ค่ะเอลีพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลย
ตัวนี้ตาตีเนี่ยนี่แบบว่าตามันนั่นหน่อย
มันสิสุกเลยได้เนาะ
แม่มันจะตีแม่
แม่นะ
กินกับตำมะหุง
ตามันตีไปเนี่ย
แม่แซ่บเนาะ
ตี
เห็นในคลิป
ตามันตีแบบนี้นะ
มันตีแล้วนั่นบ่ เรือแต่อันนี้มาให้เอื้อยบ่
ฮ่ามึงด้วยตรงไหนเป็นผัวกินกับตำบักหุ่งเขาสิแซ่บ เพิ่นเคยกินอยู่บ่
เคย
อืม
แซ่บ
มื้อนี้พักเวียกคิดว่าเพิ่นนอนตื่นสวยๆจากบาทบ่เนาะเช้าอยู่ เพราะว่าแต่ละมื้อก็มีแต่ไปเวียกพี่น้องยันว่าเมื่อย
อ่าน้ำเกาะมือ น้ำเกาะมือ
ไอ้ธงมากินข้าวทางแม่เพิ่นว่าถ้าไปกินบัดเดียวโอ้ย
ฮะ
สิอดได้อดได้บ่เนาะ
หิวเลยบัดนี้ หิวเลยบัดนี้
อดได้บ่เลย
เรื่องมันบ่มีแนวกินเนาะ
สวย แกงหน่อไม้ก็แซ่บแหละ บ่มีแต่ตำบักหุ่ง นี่อีหยังอะนะ
ถ้าเราเป็นหยังบ่ได้มีครับ
ฉันได้ละนอน ลูกบ่ล่ะ
หน่อไม้ทงกับสองทงก็มีหมูใส่น้ำไข่แดงแซ่บอยู่ดอก
กอกกอกกอก
ใส่ผักคะน้ำ น้องวันดีก็เห็นกาบักสลีอันนี้
บักเทิกนี่ดื้อขนาดใดบักเทิกนะ
อืมแบะใหญ่ไม่ไหวเนาะ
นี่
ต้น
ปล่อยมากินอยู่ในสวนเพิ่นมื้อนี้ใส่แม่
หยอกมันนะทง ทง
หยอกกับมันซนเลยเลยเนาะ
หยอกมันด้วย แน่แล้วมันกินหญ้ามันไม่ได้กินของปลูกเนาะมึงก็ได้
ซนเลย
อ๋อนั่นแหละแบบมันกิน
บรรยากาศในสวนเพิ่นพี่น้องจะพ่อเพิ่นบ่อยากให้เลี้ยงบ่ได้เนาะ มันมีแต่เครื่องปลูกของเพิ่น บักหมี่นี่ก็ตำ
อย่าอุ้มมาพี่นะไหลชนหมูหัน
แบะบ่กินบ่ให้บักหมี่นี่นะ
อู้ย
กินบ่
ไรฉันอยู่คักบาท
อย่าเอามานะเฮาย้านนะ <laughs>
เพิ่นก็ฮู้แท้ได้อะจับก็ได้
อันยะ เนาะ
ขี่
ซื้อยังแบะนี่นะ
ชื่อยัง
มีมีซื้ออยู่บ่
อืม
ว่าจังได๋
น้ำตาล
ซื้อ <laughs> น้ำตาลยังซนคนอยู่เนาะมันมันบ่ได้หวานได้ <laughs> ซื้อแข็งๆซื้อซื้อแข็งๆดีกว่า
โอ้ซนเลยได้เนี่ยซนเลยได้เนี่ย
อืมใหญ่ไวอีหลี
ตุ้มตุ้ม
อันตัวน้อยๆนี่เพิ่นขายจักตัวเท่าใดเนาะ
ตุ้ม
เป็นล้านบ่ฮอดบ่
พูดหนาพูดหนา
อืมหยอกเป็นแท้
มา เขาซื้อเป็นโลนะ
บ่ ติดซิงเอาบ่ อ้าวอันนี้มันชนคนนะบ่เจ็บ <laughs> มันชนคนบ่เจ็บบ่ให้อันนี้ขาวมันนะ
เจ็บมันแล้วไม่สิบุ
และจะทำกับกอดแข็งเหม็นคือม้าข่อย ม้าข่อยนะกอดแข็งคน
เฮ้ยอีนี่ก็ได้ถ้าจะแข้งกู ตีนกู
ชั่ว
แบ่หน่อย
ชั่ว
ตัวแม่มันแห้งใหญ่แหละ
ชั่ว ชั่ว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 
บ่เจ็บบ่ทงแหลมๆนะ
เขา
แม่
แข็ง
แม่นบ่
มันเอิ้นนะเด้อ
เอิน แข็งทนทาน
โอ้
มาแม่มาแม่จะได้ก่อน มันบ่ตอบ
เดี๋ยวพี่น้องผักคะอะเนาะบ่
มาไหมแม่มาไหม
ตลาดนะเพิ่นขายน้อยหน่อยเนาะหาพันพี่น้องเอ้ย
มาไหม
หอมเลย เฮ้ยจับ อันนี้เอาอยู่ในสวนเลย บ่ได้ซื้อเนาะ
จักมันเห็ดหยัง
สีเก็บเก็บเครื่องใส่แกงหน่อไม้ไปแกงอยู่ดินใหม่
เก็บเครื่อง
เก็บเครื่องแกงหน่อไม้เด้เพิ่นเอิ้น
คิดว่าเครื่องหนุ่มจะได้
บ่แม่นเครื่องนุ่ง เฮ้ยย่างอันนี้บ่เขาจะเอาไปตีจักจั่นแม่นบ่
เออสนเลย
บ่แม่น
ย่างยังซะ
ย่างอันนั้นได้ย่างยังแม่
บ่แม่นบ่ย่างอันนี้เพิ่นเอาไปติดจักจั่นนะ
ย่างไหมอันนั้นเด้มันจังติด
ย่างหมักต่อยว้าวป้ายังก็คิ้วเลย
นี่มาขี่
ย่างยังจ้ะ
มาขี่เว้น
บ่แม่น
ย่างที่เขาเคยติดอยู่บ้านหั่นนะแม่ย่างยัง
ตั้ง
ตั้งตั้งเพิ่นเอิ้นนะ
เออตั้งหั่นแล้ว
ตั้งอันย่างอันพุ่นย่างให้
เก็บ
ผมให้
เก็บเก็บยานางเอาไปหยองแล้วมันจังแซ่บเขียว ยัดมือทงยางกันหยอง
หามัน มันบ่เลิก
มึงเนี่ย
มันบ่เศร้า
มักหยอกเจ้าของแห้งเลยเอาแบะเจ้าเบิดสองบ่แม่นบ่
แม่น
อืม แบะเพิ่นเบิดสองโตเลยพี่น้องใหญ่เลยมึงเนี่ยทั้งลุมอีหยัง <laughs> มักมีกับปูมีแต่อันใหญ่ๆพี่น้องเนาะมื้อนี้ได้ได้มาถ่ายอันนี้ให้เบิ่ง
อะโอ้ย
อยู่สวนเพิ่นเนาะบ่แม่นของอันแม่ผู้ปงดอก เผาให้เพิ่นละลา กินบ่ได้บ่อันนี้
บ่
อืมเพิ่นเพิ่นหายเนาะ
มันขึ้นเลย
ของเพิ่น ได้แต่เผาหายนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจออันคือมันมัน
โดย
มันเดือชุกก็เราปิดมือเราไปได้ปั่นให้จ้ะ
อืม แบบว่าสุกอีหยังก็บ่ได้ให้กินบ่
อืม
อืม
เราไปได้ปั่นอ่ะอันมึงมีเนี่ยไว้กินเด้อเนี่ยเนี่ยนี่บ่เอามือเบิด
มีแต่จะ หรือว่าเพิ่นเอาเม่นมาขายบ่เนาะ
ยังว่าคือแม่นดิจ้ะ
อืม เพิ่นเพิ่นก็บ่อยากหายแล้วเนาะจังได๋อันนี้คือนางสาวในต้นมังมี่อันนี้
หนังเขาจะได้ยืน
ยืนสาวอยู่เนาะ ต้นขนุน บางต้นก็สูงสูง
ได้คือ
อีโตแมงโก
แบะติดเจ้าของคักแล้วอันนี้ มักหยอกเนาะ
โอ้ยโอ้ยสนกู
แบะตัวเองชนเจ้าของ
อืม
หัวเนี่ย มันมันหยอกเจ้าของมัน
อ่ะโซน
ซื้อน้ำตาลคือบ่เอาสื่อแข็งๆเนี่ย ซุปเปอร์แมน มักสูเนาะ
บักดำ
อีจังนั่ง
ตัวผู้อยู่ว่าอีดำเด้อได้
บักดำ
ในห้ำบางใหญ่มาเอิ้นอีดำ
บักน้ำตาล
ซึ่ง วะ การหยอกมึงยังเขากู
ไปเฮ้ยยางออกไป
เออมันก็ย่างไปน้ำนั่นแหละ
ยางไว้ สิสิเผาต้นมังมี <laughs> ว้า
ห่าน ห่านห่าน
ว้าบางเนี่ยติดเนาะพี่น้องเอ้ยแบบนี้ก็มี
แลน้ำลัง
มีบ่เคยแบบทุกคนนะหรือว่ามีแต่แบบนี้บ่มักหยอกบ่
นานกลับแล้วนะ
ไม่เคยย่านเด้
ว้าจิบ้า นี่ก็มีอู้
อย่ามันชนเลยค่ะนะคือเป็นอันนี้เนาะ แบะผัดเป็นตะยานแทนนี่ มันติดเจ้าของเลย อืม ติดเจ้าของพี่น้องเลย คักและอันนี้
คักได้เลยวะ
เอาไป มันไปใช้กับ เฮ้ยเฮ้ยขอย่านดิ จองแข็งแหละหยอกเลย
ไปกินผักขาข่อยได้
นี่นี่ แบบนี้ก็มีอันนี้ เป็นตะย่านแห่งนี้ แม่เพิ่นมักหยอกเจ้าของ และมันคือไหลเพิ่น มันบ่ไหลข่อยข่อยเหมือนเจ้าของมันเนาะ
ตัวแหลนมันก็มากอะไรนะ
อืม
อ่ะแม่
ไปไปเมียนน้ำแม่เพิ่นพู
พ่อเลยสิบอก
พอแล้ว พอพี่ดอยเนาะพาเก็บผักคะกะหยอกกระแบะไป หน่อไม้เนาะหน่อไม้อันหน่อไม้อันนั้นอยู่ไสวะที่ว่ายังบ่ทันปอกนะ
ไปแหละ
ไม่ใช่หน่อไม้อันที่ว่าเจ้ายังบ่ทันปอกนะ
มาอยู่
อืม
ไปบอกอยู่คนก็ได้
ไปปอกอีกผู้ก็ได้
เตี้ยกันเออมื้อนั้นแม่จะเพิ่นเอาไว้อยู่
เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอาสบายดีพวง ตัวแนมไปนะ เอาสบายดีเด้อ
โอ้ยมีคนที่รักแบ้มันก็เลยแนมเราเอา
อืม
สบายดี
สบายดีน้องลิน สบายดีเด้อทองเด้อ
สบายดี
เอาไอ้ทองสบายดี สิไปแกงหน่อไม้อยู่ดินอันใหม่ผู้ใดพี่น้องเลยกำลังสิเตรียมไปเนาะ
เออเจ็บ
แกงกินหลายคนนำกัน อันอันใหม่ก็เอามาแต่เฮือนแล้วก็มาเก็บอันยอดผักคะแล้วก็ยะนางในสวนนี่แหละเนาะเตรียมไปพุ่น โดยพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี